เล่มนี้มันบอกวิธีที่จะหาใครบางคนใครนอชใครคือนอชเขาคือ,อ,อฉันไม่รู้มูสู่ห้องสมุดต้องมีสักเล่มที่ช่วยเราได้เล่มนี้น่าจะเอ,อ โอเคดูเหมือนว่านายจะพูดกับฉันอีกแล้วนะสตีฟฉันอยากมีเพื่อนจริงๆลากรฉันได้ถูกเลือกให้ไปดินแดงของเอ็กบอ ว,ว้าวเล่มนี้มีคำตอบทุกอย่างไงก็เหอะเล่มนี้ห่วยมาก <c oughs> ฉันชอบช้อน <c oughs> ฉันชอบซ่อมฉันชอบช้อนซ่อมช้อนซ่อมช้อนซ่อมช้อนสาวสาใจเย็นนี่ไงช่อม งั้นนอชก็คือผู้สร้างใช่โฮคุณมึงมาจากไหนอืมฉันไม่รู้ความจริงเข้ามากับฉันนะ่ะงั้นเหรอโอฟังนะนอชอยู่ที่ไหนสักแห่งที่ห่างไกลมากแต่ถ้าจะไปนะ่ะเราต้องหาเดี๋ยวก่อนนะไดมอนส์ฉันไม่เห็นเลยสักอัน ขอขอบคุณ Channel Element Animation ด้วยนะครับที่ทำผลงานดีๆออกมาให้พวกเราได้ดูนะครับ